ใช่ค่ะ ก็ชื่อเพลงว่า Feat นะคะสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเคยฟังครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเพลง Feat ของพวกเรา pixxie ด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ แล้วก็ขออนุญาตขาย
ใช่ เพราะว่ามันกำลังจะไม่ใช่เพลงล่าสุดแล้ว
ถูกต้องก็ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้นะคะ pixxie นะคะก็ได้ลงโปรโมทเพลงใหม่ที่กำลังจะออกปล่อยมาให้ทุกคนได้ฟังกันในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ชื่อเพลง After Cry นะคะ ก็เป็นเพลงช้าของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เป็นเพลงที่พวกเราชอบมากๆเนาะแล้วก็อยากจะอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ว่าครั้งนี้พวกเราจะกลับมาในรูปแบบไหน แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบเพลงนี้เหมือนกับที่พวกเราชอบนะคะ ฝาก After Cry ด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
เราพูดถึงเพลงใหม่ไปแล้ว ครับ เรามาพูดถึงเพลงเก่าที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักดีกว่า
เออ ยังไงสิ
หนูเชื่อว่ามันมันจะมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นในทุกๆครั้งที่เรา
ใช่
ที่เราได้พูดหรือว่าได้
บอกคนดู
แล้วก็ได้โชว์เพลงนี้
ใช่ เพลงนี้ที่เราพูดถึงก็คือ Not Bad นะคะ
มีใครรู้จัก Not Bad บ้างคะ
ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เราเรารักเพลงนี้กันมากค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลาย ๆ คนยังไม่เคยได้ดูและยังไม่เคยได้ฟังนะคะ
ค่ะ
ได้ฟังที่นี่ เหนื่อยมากเลยตอนนี้
ช่วยพูดหนูหนูไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ทำไมวันนี้ถึงถึงได้ตื่นเต้นแล้วก็สั่นขนาดนี้
จริงตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ ก็เหมือนที่มาเบลพูดเลยค่ะว่า จริงๆ เรามีเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Not Bad เนาะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยฟังมาก่อนวันนี้เราเอามาโชว์ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แล้วก็ชอบแล้วอย่าลืมกลับไปฟังที่บ้านกันด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ยังไงจ๊ะ
อยากฟังเสียงทุกๆคนก่อนที่จะไปเข้าเพลง Not Bad ได้ไหมคะ
เป็นการขอเสียงเสียงดัง ๆ ชื่นใจเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรากัน
เดี๋ยวช่วยกันเนาะ
มา
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วเราก็ไปกันเลย
จากว่าเป็นไงทำไรครับ อยากไปไหนที่ไม่ได้จากความน่ารักก็ดีนะเอาจริงๆก็ดีอยู่นะ ก็แค่แต่พอกัน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ชัวร์ Let it go let it go เดี๋ยวจะเกิดเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย จะดีที่เธอจะใส่ มีเธอเอาไว้รักษาขอบคุณทุกเรื่องที่แล้วมา Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากไม่ใช่นะ Baby ก็เธอเกินไป You want ฉันเองก็เกินใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ คนที่ฉันจะชอบแค่เป็นคนที่ใช่ที่เธอทำกันดีแค่สู้ความรักไม่ได้ คนที่ใช่ก็ใช่ไม่ต้องทำอะไรฉันก็แค่จะหวังดีให้เธอไปพักเธอทำได้ดีต้องพอ ให้ฉันไม่ท้อเลยต้องพูดให้มันจบแต่ให้มันจบให้ได้เป็นต้องกับคนที่พอไม่ต้องมาว่าคนที่ไม่รักก็ทุกคนใจ ก็ดีที่เธอใช้ใจมีเธอเอาไว้ในเพื่อนสาวขอบคุณที่เรื่องที่แล้วมานั่นไม่พอนะมันจะเกิดไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอเกินไป You want ฉันไม่ต้องเกรงใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ ที่เธอทำให้กัน ฉันว่ามันก็ดี แต่ก็รู้ตัวว่าไม่เคยรู้สึกรักฉันคงต้องบอกฉันโสดมาไม่ได้ที่ว่าในใจไม่ได้ในใจฉันรักแค่ว่า อยากเห็นสองมือทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆมาก Put your hands up, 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 put your hands up. Hey, let's go. One, two, three, let's go. Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry ไม่ได้มีใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอไม่เกินไป You want ฉันไม่ต้องเกรงใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ Baby ฉันไม่เกินไป You want ฉันไม่เกรงใจ เธอไม่อยากแค่ไม่ใช่นะเธอไม่อยากก็ไม่อยากแค่ไม่ใช่นะ